จัดมาเลยลูกพี่จัดให้หมดเลยลูก
อยากให้พี่บิวร้องเพลงค่ะ
อ้ายตายแล้วเดอะสตาร์เอาแล้วเอาแล้ว
อยากให้พี่บิวร้องเพลง
ยังไม่ได้วอร์มเสียงเลยเนี่ยตายแล้วโอเคโอเคอยากให้ร้องเพลงอะไร
พี่บิวพร้อมใช่ไหมคะ
อะไรนะจ๊ะ
พี่บิวพร้อมใช่ไหมคะ
โอเคพร้อมจ้ะพร้อมสำหรับหนูเสมอจ้ะโอเคจ้ะ
จริงเหรอคะ
จ้า
พร้อมสำหรับหนูเสมอคนเดียวหรือว่าพร้อมสำหรับทุกคนคะ
อ๋อพร้อมสำหรับทุกคนแล้วก็หนูด้วยจ้า
เหรอคะค่ะ
นะคะ จัดให้จ้ะเอาเพลงอะไรจ้ะอยากให้พี่ร้องเพลงอะไรลูก
ให้ ร้องเพลงเธอค่ะ
เธออายาร้องให้หนูนะเนี่ยเอาเลยไหมหนูนับเลย
ค่ะเอาเลยค่ะพร้อมค่ะสามสี่เริ่มค่ะเพลงมา
โอเคจ้ะ โอเค เอฟเฟกต์มาเลยโอเคค่ะเธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา โอ้โห
โอ้โห
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ร้องให้น้องนะเนี่ยน้องมาอีกคือแบบเพลงแบบเศร้าแบบ
ค่ะ